Double down เลยเดี๋ยวกูยาโตโร่ให้
เจลู
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจลู
มา
double down เลยกูยาโตโร่ให้
เอาแล้วเต้ย โลใส่แล้วกดเปิดปิ๊ก
เหมือนจะมึงยายาโตโร่ไม่ไหววะโปรฟิเซอร์ซะด้วยมึงดูดิชื่อแม่งอ่ะ
ปั๊มป่าไป ปั๊มป่าไปเฮียกูยิงคนเดียวได้โลโลโลก่อนโลก่อน
เฮียแพ้ดิแพ้เข้าป่าไหมตามสไตล์
โอ้ยเลยล่างตบยับ
เจอเจอเยี่ย เอ็มอีกแล้ว
easy game ดูมฟรีเกม ไอ้เต้ยเดี๋ยวมันดาวดิวะเกมสุดท้ายแล้วนะเว้ย
อะไรนะ
เฮีย
ไหวเหรอวะเยี่ยเจ๊กับมันดาวด้วยเหรอ
แล้ว
เออเจ๊เดี๋ยวมันดาวมาจากไอ้ quest ใช่ปะ
ไม่รู้ไม่เคยกดเลย
ก็เยอะป่ะเจ๊
ตัวไหลสัตว์เฮียแล้ว
I don't think so.
ฟินิกได้ เฮ้ย
มันเดินกลับเร็ววะ
เดินกลับวะ
เฮ้ย อะไรวะ
อะไรอ่ะคืออะไรน่ะ
น่าดิ งงเหมือนกัน
เจ๊งมาโดนละ
สัตว์ โดนอะไร
Dominating, I guess.
ไอ้เหี้ยเลนกลางเราไง
เมมเบอร์มันโดนคุยได้ยังไงวะ
นั่นเลย มันไม่มันไม่โดนมันไม่โดนใช่ปะ
โดนอะ โดนนี่ก็แสบผีแล้ว เนี่ย ตายเลยเหรอ
อืม
เชียร์บอตตี้มา
นั่นนะอยากไปกินหมาก่อนมา หมดก่อน
เฮ้ย ทะลึ่ง
อร่อยปะ
Killing spree.
เอมเบอร์โดนรัวเลยป่ะน่ะใช่ป่ะ ถึงสาม
ถ้าได้เข้ากลางได้ค่าเฮียแม่งแค่ล็อก
Dominating, I guess.
ต้องดูดูไอ้เหี้ยกวีนหน่อยวะ
กูต้องไป ดูยังไง
รอรอมาถึงตอนเกม
อ๋อโหเฮีย เฮียตีเมียนี่
ดูมันวิ่งใส่แบบวิ่งใส่แบบ เอมเบอร์ไม่มีมือเลยอ่ะ มันทำเหมือนไอ้เหี้ยเอมเบอร์ไม่ไม่มีมืออ่ะ
ไม่มือไม่ตีน
They're unstoppable.
เอาป้องกลางได้ปะ
ไอ้เจเกอร์บิงเปล่าไม่รู้นะ
มีสามห้า
โดนตันสามหน้าตายห่างสัส
ไอ้จะได้อีกควีนบีเมื่อกี้เมื่อกี้ตายหาหมดแน่
เห็นบน
It happened again. That was unreal.
เดี๋ยวตัวโลให้
Hello, this is Gabe Newell. Thanks for playing Dota two.
นี่มันมันเอ๋อพอกันเลยนะ
เฮียไม่ติดคีไอ้สัสป้อมตายไอ้เหี้ยเสือกไปโดนคีปิดแพสซีฟโคตรซวยเลยจริง
เอาเวลมันได้ปะ
ได้เดี๋ยวจะปั๊มให้
ไม่คี
กูล่างอีก
There they go.
ล่างได้ปะ
มานาไม่มีมีรีมานาปะ
กูกลัวป้อมล่างไม่ได้กูโดนฆ่า เอาเอาป้อมเฮียให้แตก จบจบไป สแลมไปยังวะ
ยัง
เป็นอยู่ล่าง
แดนแล้ว เอาดิเอาดิ
มานาไม่พอว่ะเจ๊
เฮ้ย
ไปวะ
อย่าละไอ้สัตว์
ไม่กี่ให้กูเลยอ่ะป้อมตาย
อ๋อมันมีโออย่าแล้ว
น่ามีหมัดอยู่ หัวร้อนเหนือพี่แอดไปคลาส เป็นเข้มนะ เฮีย
เฮียก๊อตไหลเฮียเอาจริงกันไม่พัก
นี่เดี๋ยวคนทางจริงไอ้สัตว์ เฮียเซฟ
โดนเอ็กโคตายแน่
เหี้ย
นี่ไงโดนเน้นโดนเน้นไอ้เหี้ยแซด แซดรักก็ต้องโดน รอดเหรอ แม่ ไอ้ตึงจ้า
เอามันให้ตายสักทีอีดอก อีล่านเหรออีล่านมีปีกเหรอ
เฮียเดือดจัดเดือดจัด ต้องหาคลิปประกันอย่างเดียว
There they go.
โอ้โหคลิปปิด ลืมปิด skill เฮ้ยเอ็มบิง
หาแล้ว
ได้ไปหมดละ ได้ไปเท่าไหร่วะ สองพันเลยวะ ได้ค่าฟรีได้รวยนะ
ไม่ได้หรอกกูไม่มี
สวย อุ้ย
Dominated, I guess.
เฮ้ยเหี้ย
น่าสวนไปเลยวะนี่กูหนีทำไมวะเอมา ถึงจัด
ตึงไปหน่อย
ดูเจ๊ดีกว่ามึงดูเจ๊ดีกว่าตายละ
เฮ้ยเจ๊เอ้าคิดสั้นงั้นนะ
ไม่มีวาร์ปเลย
ตัวปลอมแม่งสว่างเลยอะเจอตัวเจ๊อะ
ทำไมอ่ะ
มัน เวลาออกฉากแล้ว ตาย ออกฉากแล้วมันมันละลายตัวปลอมหมด
ไม่ถอยเลยนะ
เว้ย
เจ๊ไม่มาหรอกเจ๊
เว้ยทำเหี้ย
หาย
ถอยเลยถอยเลย
บอตตี้แม่งไก่สวยว่ะดูดิ
รวยอะดิ
วิ่งเป็นเสี่ยวเลยว่ะเพื่อนโดนไม่หยุด
ว้าปะ
โอเค มากู
ตัวโดน
กูเรื่อง
ที่เอ็มรอดจังวะ แล้วเจ๊ก็อยู่กลาง
ลิงเก้น ลิงเก้นได้ไหน
เออกูโดนฟินิกไล่อยู่ ยิงยิงไข่ได้ปะ
Killing spree. Double kill.
ไอ้เอ็มโดนอะไรตายอะ
โดนกูยิงยิง
ปัญหาตอนนี้คือไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยควีนแม่งยิงเช่น แล้วก็ดูแม่งไม่ได้
เฮ้ยมันใช่ปัญหาเหรอวะมึงเล่นดูมนะ
คือถ้ากูไปเอา skill อื่นมาบนลิงเคนกูก็จะฆ่าเอ็มไม่ได้เอาไง
โอเค
ให้กูดูใคร
ไม่รู้วะ เอาโรชานดีกว่าเดี๋ยวมาก่อนดิ
ตัดใหม่หลังปรับมีแม่น้ำกับค้าของแปลกเก่าสนุกสนุก
เฮ้ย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 
They're unstoppable.
เชี่ย
Own it.
แค่แต่ละตัว
มันตายอย่างนี้ได้ยังไงวะ
กินอย่างนี้ได้ไงวะ
เออ
สนุกขึ้นนะเพราะว่ามันใหม่แค่นั้นเลย
เกมมันสนุก เล่นจังหวะ ทำ damage ยิงไม่ไงหายหรือว่าทำของจับอยู่วะ เอมิงเอมิง
โดนไปดีสัตว์ ละรุ่น
ละรุ่น กิม ตีที่ตายดิ
ไม่ได้ถูกสักทีสัตว์
เฮ้ย ยิงอยู่ยิง
Dominating, I guess.
ยิงกูไปละกินดีกว่า
แป๊บนึง มีปัญหาละ กูว่ากู
ปัญหาที่อะไรอีกอะ
กูว่ากูแดกกีบทลิงเก้นจริงๆน่าจะได้อยู่
ไอโค
ถูก
That was unreal. Ownage.
ต้องเป็นอะไรนะ
พัดมาปะ
พารัสมาเหรอ
เออ
โหมด Minecraft อ๋อไอครับมันคือโหมดของ Minecraft รู้เรื่อง
กูโดนไอโคตายนะเจ๊อยู่ปะ
ยิงมาเลยเบิร์ดของให้
ขอได้ปะ
ไม่ตายว่ะ
ตายละ
มันเพิ่งอัปเดตมาใหม่ด้วย
เอ็กโคนะ มันหลับ เย่เลย
Mega kill. Ownage.
ไม่แดกไม่ใช่ผม
เจ๊ไหน
ฮะ
น้องจะขึ้นตรงนี้รอเต็มนะ
ห้าวิ
ก็สวยจริงเบิ่มๆคือเรือ เอ้าไอ้เหี้ย ตัดกดผิด
วาร์ปได้ป่าวะ นั่น เจ๊จะดักดักเลย
Monster kill. Onage.
จริงๆนะครับปิดท้ายก็คือจบทุกอย่าง
It happened again. Ownage.
ตึงจัด
ตึงจัด
เยี่ยลิงมาเตอร์
นี่ลิงมาเตอร์แม่งของจริงว่ะมันบิงไม่ได้เลยเหรอวะ
เออ
ถ้ามันโดนอะ เฟียเฟียหนึ่งแล้วก็ลุยเลยใช่ไหม เฟียหนึ่งแล้วก็อันติใช่ไหม
ไม่รู้ว่ะ มันเหมือนถ้าโดนแทรกก็คือเหมือนติดอันติเลยปะถ้าถ้าทำคอมโบติดอ่ะ
ใช่ มันมันมันต้องเฟียร์ให้มันวิ่งกลับ แล้วก็ต้องอันตีดักทางกลับมันเนี่ยมันจะได้วิ่งชนเป้า
บึ้ม
ไม่ใช่เชฟเมเกอร์ไม่เล่นแล้วไอสัตว์ทั้งเกม
ต้องทำเหี้ย
You're only one, as they say.
ดูดิดูเจสสี่ดิ อึกตัก
ที่โดนเจ๊ดูในฝัดไปไม่รอดสักราย ไม่วอล แอล จี อ๋อไม่ได้วอลครับเอา แอล จี
ไม่มีเขียวอีกไอ้เหี้ย
Killing spree.
คิงเอาจัด
จะบอกว่ามึงเขา
ตบเด็กเกมเนี้ย
เอ้า
เนี่ยดูดิดูสกอร์อีกฝั่งดิตบเด็กชัดๆลักกี้เจอแบบพวกเล่นไม่เป็นอะ
กูแบก
เห็นลบเครดิตแม่งไปเลยปะล่ะ
เจอของจริงก็ไม่ไหว เจอของจริงก็ไม่ไหวอะ
เป็นไง เจอของจริงไงแต่เดี๋ยวก็ตั้งคำถามอีกกันดิ
เดี๋ยวแม่งพูดด้ารัวๆอีกไอ้สัตว์
เฮียใครจมแมนกูลดตรงหมดอะแค่นั้นแหละ ลักกี้เกมเนี้ยอีกฝั่งดูดิโอ้โหเฮียไก่
กี่ทำอะไรกี่
โอเคพอแล้วไอ้เหี้ยพอพักแล้วไอ้สัตว์กินแค่ไส้กรอกอีสานวันนี้ไม่ได้กินอะไรเลย
สรุปเราเล่นเท่าทุนนะ
ไม่เท่าทุนกำไรไงระดับเป็นแรงไงเกมเนี้ย
โอเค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 
ใช่เหรอวะ
ชนะสี่แพ้สี่กำไรกำไรนิดนึงระดับเป็นแรงไง
กำไรเหรอวะ แพ้สามปะแพ้สี่เหรอเกมแรกเราแพ้นี่หว่า
แพ้สี่ชนะสี่ แพ้สี่แต่ว่าแต่ว่าชนะสี่แค่นั้นแหละกำไร
แต่สรุปเราก็อะไรอยู่ดีอะ
โอเค
เล่นทำไมเล่นทั้งวันบวกสามสิบเนี่ย
เย้ยไม่ได้ stream แล้วแม่งเหนื่อยแล้วโอเค enough for today ชัด
แล้ว
เฮีย enough for today ว่ะ
enough for today ทุกคน
<laughs>